สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดีรักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่มกระชับเอาเรื่อง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการสุภาษิตชีวิตงามนะครับเช่นเคยพบกับผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และรอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับพี่อีทครับดรเสรีวงศ์วรรณธาครับสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของ10สิ่งนะครับเมื่อที่เป็นผู้ใหญ่แล้วให้เลิกสนใจนะครับเราก็จะมีความสุขมากขึ้นเรามาต่อกันอย่างที่5นะครับเขาบอกว่าอย่าใส่ใจความคิดเขาที่มีต่อคนรักของคุณเพราะคนรักหรือไม่รักก็อยู่ที่เราเมื่อได้ตัดสินใจความคิดของคนอื่นนะมันจะดียังไงมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราฮะ
อันนี้คือพูดง่ายๆว่าเวลาเรียกคู่ครองก็ต้องตามใจตัวเรา นะคะ
อา
เพราะว่าบางทีคนอื่นเนี่ย
ครับ
เขาเองอาจจะมองคนที่เรารักไม่เหมือนกับที่เรามอง
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์
ครับใช่
ถ้าเราฟังคำวิพากษ์วิจารณ์นานาเหล่านี้เนี่ย
วิพากษ์วิจารณ์อะ อืม
เราก็อาจจะทำให้เกิดการลังเล เพราะฉะนั้นเรื่องชีวิตคู่เนี่ยเขาถึงมีคำพูดเอาไว้ไงว่า
แน่นอน ครับ
ไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า
อ๋อถูกต้องเลย
ไฟในอย่านำออกก็แปลว่าเรื่องที่เรากับคู่ครองทะเลาะกันไม่ต้องไปเล่าให้ใครเขาฟัง
ครับ อืม
นะคะ
ใช่ครับ
เราจัดการการเองภายใน
จัดการให้เรียบร้อย
ไฟนอกจะนำเข้าก็คือคำพูดการวิพากษ์วิจารณ์
ครับ อืม
การพูดจาของคนอื่นในการจะบอกว่าคู่ครองของเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจใส่ใจมัน
ครับ อืม
เราก็ดูว่าเวลาที่เรากับเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเรามีความสุขไหม
อืม จริงๆพอมาถึงตรงนี้เองเนี่ยผมกำลังมองว่า บางคู่บางคนอย่างเงี้ยครับพี่อีท พ่อแม่อาจจะไม่ชอบญาติอาจจะไม่ชอบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยวุ่นวายกับชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยเราต้องทำไงเหมือน
พี่ถึงแนะนำไง ว่าคนที่แต่งงานแล้วไม่ควรอยู่กับครอบครัว
อ๋อโอเคอะ
คือไม่ว่าจะอยู่บ้านพ่อตาแม่ยายอยู่บ้านพ่อผัวแม่ผัวเนี่ยพี่ไม่เห็นด้วยเลย
ครับ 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 อืม ควรจะออกมาเป็นครอบครัวอย่างงี้นะ
แต่งงานแล้วต้องอยู่ครอบครัวเพราะว่าเราจะรักกันแบบไหนเราจะเอาใจกันแบบไหนอย่างไรเนี่ย
ครับ
อย่าให้มันไปขวางหูขวางตาชาวบ้าน
เออใช่ เป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของคู่รัก
พี่ใช้ตัวอย่างอย่างนี้พี่บอกว่า แม่อยากกินส้ม
แม่อยากกินส้ม
ลูกก็หยิบให้แม่
อา
แม่นี่ไงเอากี่ลูกอ่ะสองลูก
ส้ม เอาไป2ลูก
พออยากกินส้ม
ครับ
แกะค่ะ ลอกเยื่อออกค่ะ
เอาเม็ดออกนะเออครับ
วางเรียงค่ะ เอาเชอรี่สีแดงวางเป็นเกสรแล้วก็ยื่นให้ แม่ก็บอกว่า พอแม่จะกินนี่ต้องแกะเองเนาะ
อา
พอจะกินนี่แกะให้เรียงสวยงาม
สวยงาม
แม่ขอกินมังคุดหน่อยโอ้โยนให้แม่3 ลูก5 ลูกแม่ก็แกะมือม่วงเลยนะคะ
อืม ใช่
แต่ถ้าเกิด
เราจะพูดแกะมือม่วงเลยใช่
แต่พอจะกินปั๊บเอามีดตัด
ตัด
มีก้านให้ถือ
กลางนะ อา
แล้วก็ สามารถไปจับก้านกินได้
กัดได้เลย
มือไม่เคยม่วง ไอ้ภาพเหล่านี้ บางครั้งมันก็บาดหูบาดตาคนเป็นแม่เหมือนกันนะว่าทำไม
อ๋อ
ลูกสาวฉันอยู่กับฉันมา28 ปีมันไม่เคยทำอย่างที่มันทำกับเลย
อืม
แล้วดูที่มันทำให้กับมันสิ นี่เขาเป็นใครมาจากไหนเนี่ย ฉันนี่คลอดแกมานะฉันเลี้ยงดูแกมานะเช็ด เธอกว่าจะโตนะแต่ทำไมเธอไม่ทำให้ฉันเหมือนทำให้กับ
อืม
ลูกจะตอบว่ายังไง
เนาะ ไปไม่ถูกเลยนะ
แม่ยังไงก็เป็นแม่หนูไม่มีทางปฏิเสธได้แต่หนูเขาปฏิเสธไม่เป็นหนูวันไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นหนูต้องเอาใจเขาค่ะเพื่อจะเก็บไว้ค่ะ
<chuckles> ได้เหรออย่างงี้
อ้าว
<chuckles>
แต่แม่เนี่ยหนูจะเอาใจแม่หรือไม่เอาใจแม่เนี่ยแม่หนีความเป็นแม่ได้เหรอคะไม่ได้ค่ะ
แม่ก็ยังอยู่อืม เออ
แต่
เลิศ
หนูถ้าหนูไม่เอาใจล่ะคะ
เออ เออ
ข้าจะไม่เป็นหนูก็ได้นะคะขออนุญาตค่ะแม่ขาขออนุญาตค่ะ
เออ <chuckles> เดี๋ยวมันจะไปนะ <chuckles>
คือมันเลือกได้ว่าจะเป็นเราต่อไหมแต่แม่เลือกไม่ได้
ครับ แม่เลือกไม่ได้แม่ก็ยังคงเป็นแม่อยู่เหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นอย่าไปทำอะไรให้บาดหูบาดตาเขาเลยจริงๆ
เออนะฮะ
แยกไปเถอะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความรักก็เป็นเรื่องของคนสองคนในการเลือกคู่ครองงี้นะ
แล้วถ้าเกิดว่าทะเลาะกันก็ไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟัง
สำคัญที่สุด
ไม่ต้องไปขอความคิดเห็นจากใครทั้งสิ้น
อืม
เราสองคนรู้ดีว่าที่ทะเลาะกันเพราะอะไร
เพราะอะไร
จุดยืนเราต่างกันยังไงความคิดเห็นเราต่างกันยังไงความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะอะไร
อืม ครับ
ไม่มีใครรู้ตื้นลึกหนาบางเท่ากับเรา
และปัจจุบันสำคัญที่สุดเลยไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่ลง social หมดเลยครับพี่อีท
นี่ใหญ่แล้วใหญ่เลย
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาคนอื่นเอามาเล่านะคะ
ครับ
ก็อย่าไปใส่ใจมัน เราถามตัวเราเอง
อืม
ว่าเวลาเรากับเขาอยู่ด้วยกันเรามีความสุขไหม
มันต้องมีช่วงเวลาที่มีความสุขไม่งั้นเราไม่เลือกหรอก
ถ้าเรากับเขาอยู่ด้วยกันมีความสุขคนมันจะเล่าในสิ่งที่เราไม่เห็นเนี่ยสนใจทำไม
ครับ อาเยี่ยม
ก็พี่เป็นคนคนหนึ่งนะ
ครับ
เวลาที่เราอยู่กับใคร ขอให้เราอยู่กับเขาอย่างมีความสุข
ครับ
แต่เวลาที่เราไม่ได้อยู่กับเขาเขาจะไปทำอะไรยังไงแค่ไหนที่มันไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อน
อืม
พี่ไม่เคยคิดจะรับรู้
อืม <clears throat> ครับ
รับรู้กลุ้มใจไปเปล่าๆพอรับรู้เราก็จะมีความรู้สึกทำไมเขาทำอย่างนี้ให้กับคนนั้นทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ให้กับเรา
อืมเครียดเปล่าๆให้กับเรา
ทำไมเขาถึงไปกับคนนั้นทีเราทำไมเขาไม่พาไป
อืม ปวดหัว
แต่เราถามว่าเวลาเราอยู่กับเขาอะเรามีความสุขไหม
เครียด อืม
ถ้าเราอยู่เขามีความสุขแล้วเวลาที่เรากับเขาไม่อยู่ด้วยกันเขาจะไปทำอะไรจะไปรับรู้ทำไม
อืมรับรู้ก็ไม่ได้สุข
มันมีข้อความไง What you don't know doesn't hurt อะไรที่คุณไม่รู้ก็ทำร้ายจิตใจคุณไม่ได้
เออใช่ บางเรื่องไม่รู้เลย
รู้แล้วเจ็บอ่ะ รู้แล้วเจ็บจะรู้ทำไม
ก็ไม่รู้ดีกว่า อืม เออนะฮะ
เพราะฉะนั้นไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้า
อืม
ใครจะพูดถึงคู่ครองของเราว่าอะไรก็เป็นเรื่องของเขาที่เขามีปากอยากจะพูด
อืม
ก็ให้เขาพูดไป
อืมนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้อง
แต่เราไม่ใส่ใจ
ตัดสินใจด้วยตัวเราเองด้วยนะครับข้อที่6เขาบอกว่าอย่าไปใส่ใจกับเรื่องซุบซิบให้มากนักเพราะคนเราเกิดมาหนีการนินทาไม่พ้นนะฮะและเราเอาควรเอาเวลาไปทำสิ่งต่างๆที่สำคัญอันที่มีประโยชน์มากกว่าสิ่งเหล่านั้น
นินทากาเลเหมือนเทน้ำ
ครับ เหมือนเทน้ำจ๊อกไหลเข้าไป
ไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดไปกรีดหิน
อา
มีดกรีดหินเนี่ยหินไม่เป็นไรหรอก
ไม่รู้เรื่องเลยใช่
แม้องค์พระปฏิมายังราคิน
ครับ
พระพุทธเจ้ายังมีคนนินทา
อืม
มนุษย์เดินดินหรือจะพ้นคนนินทา
ลืมไปแล้วนะเนี่ยประโยคนี้เอ๊ยกลอนนี้
คือคนเลิศเลอประเสริฐแค่ไหนอย่างไร ไอ้คนที่มันชอบกินเผือกมันก็นินทาอยู่นั่นแหละ
ก็มี ครับ นินทา พูดว่ากันไป
แล้วเราเป็นมนุษย์เดินดิน มันจะพ้นการนินทาจากไอ้คนปากหอยปากปูเหรอ
เป็นไปไม่ได้
ฮะ บ้านมันมีน้ำมันแล้วมันซื้อปลานิลมาใช่มันทำไงได้ล่ะมันก็ต้องตั้งกระทะทอดปลานิลของมันตามนั้นแหละ
ก็ต้องทอด ทอดกันไป นินทากันไปว่ากันไป
แต่พี่นี่มีวิธีการคิดบวกยิ่งกว่านั้นอีก
คิดบวกนั่นคือ
ฉันไม่ดังจริงมันคงไม่นินทาฉันหรอก
อืมใช่อันนี้ดี
ชีวิตฉันน่าสนใจมันถึงได้เอาฉันไปนินทา
อืม ครับ
ถ้าเกิดชีวิตฉันเป็นธรรมดาไม่น่าสนใจมันก็คงไม่นินทาฉันหรอกนะ
คงไม่พูดถึงฉัน
ถูกต้อง
ไม่นึกถึงอย่างงี้นะ
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นเราเอาเรื่องหรือเวลาสำคัญไปทำเรื่องอื่นดีกว่านะครับ
ใช่
ข้อที่7ครับเลิกตามกระแสสังคมนะฮะเช่นมือถือรุ่นใหม่เสื้อผ้ารองเท้านะฮะหรืออื่นๆเพราะเงินจะต้องเก็บให้มากจ่ายให้น้อย
โอ้พี่ดีใจนะกัปปี้
ครับ
หลังจากพี่อายุประมาณสัก40ปลายๆ
ครับ
พี่หายหมดเลยเรื่องพวกนี้
อ๋อแบรนด์เนมเสื้อผ้ารองเท้ากระแสสังคม้
โอ้ยเมื่อก่อนนี่รองเทาเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ย
อืม
ต้องเป็นแบรนด์ทั้งนั้น
นะฮะ
ตอนหลังไม่ใช่
นะฮะอะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะว่าหยุดได้อย่างไรนะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับ
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็กซ์
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ เนื้อละเอียดละลายน้ำง่าย หอมติดใจไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็กซ์
แรงทะลุ verse Isuzu X Series Gotta cross the line.
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่ม กระชับเอาเรื่อง
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับเมื่อสักครู่นี้ทิ้งท้ายกันเอาไว้ครับพี่อีท
คือตอนนั้นเราซื้อเพราะเราหนึ่งเรารู้สึกเราดีใจตื่นเต้นที่ได้ใช้มัน กับอันที่สองเรารู้สึกว่าเราดีใจที่ได้เห็นคนว้าว
อ๋อโอเค
ว้าววิตตองเลยเหรอ
นี่เพิ่งออกเลยนะเนี่ยรุ่นนี้นะ
ว้าวกุชชี
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นเราก็ว้าวว้าวว้าว ก็พี่เชื่อไหมว่าพี่ใช้ iPhone 7
ครับ iPhone 7
จนกระทั่งถึง iPhone 14 พี่ถึงเปลี่ยน
อืม
8 9 10 11 12ไม่ได้เปลี่ยนเลยเพราะว่ามีความรู้สึกมันไม่มีความจำเป็น
8 9 10 ไม่มี ครับ อา
เราก็ใช้ได้
ก็ใช้ได้ก็รับสายกด social ได้
ทำอะไรได้เยอะแยะมากมายก่ายกอง
อา
แต่ตอนหลังเนี่ย พี่มาใช้14เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะใช้เลยนะ
อืม
พี่ซื้อของขวัญให้คนเนี่ย
ครับ
เป็น14 Pro
14 Pro อา
แต่ไม่ Max
ไม่ Max
เขาอยากได้ Max
มัน14นะ14 Pro 14 Pro Max เออ
พี่ก็เลยไปหา Max มาให้เขา
ครับ
ก็เลยทำให้ Pro เราจำเป็นต้องใช้
เออ Pro เป็นม่ายก็เลยต้องใช้ครับ
โอ้ยถ้าเกิดไม่มีเรื่องนี้ป่านนี้พี่
ไม่มี Max นะ
ยังเจ็ดอยู่เลย
<laughs> แต่มันต้องอัปเดต
ไม่รู้อ่ะพี่ก็
เอออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอัปเดตแบบ
เอาอย่างนี้ก็พี่คนวัยเดียวกับพี่เนี่ยนะ
เครื่อง ครับ
ซื้อโทรศัพท์มือถือมา 30,000 40,000 เนี่ยนะคะ
ครับ
ใช้ไม่เกิน 8,000 หรอก
โดยส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
โทรออกรับสายส่งดอกไม้ประจำวัน
อืม ใช่
ใช้แค่นี้
ใช้แค่นี้แล้วก็ใช่แล้วก็ตามลูกกลับบ้านยังอย่างงี้นะ
มันก็ 8,000 โอ้ยเราเวลาเห็นคนเขาเล่นนู่นเล่นนี่กันแอปนู่นแอปนี้
ครับ ครับ
ใส่หน้าใส่ตา
ครับ
ทำอะไรต่างๆก็ได้เรื่องนึงแต่มองเขาทำไงกันวะแต่เราก็ไม่ได้ทำ
อืมก็ผ่านไป
ก็ตอนหลังยังดียังเล่นไลน์บ้าง ยังเล่น
<chuckles>
Facebook บ้าง นะครับ
ครับ
ยังไปส่อง IG บ้าง
อาเออส่องไอจีด้วย <chuckles>
มันก็คือมันก็เริ่มมีอะไรเยอะขึ้นมา
อะฮะ
แล้วก็ มีการส่งอีเมลมีการอะไรต่างๆมันก็เยอะขึ้น
อ๋อ ครับๆ
แต่ยังไงก็ไม่ถึง 50% เมื่อเราเทียบกับเด็กๆที่เขาใช้
อืมโอ้บางคนใช้ทำงานนะ
คือเด็กๆเนี่ยเวลาที่เขาใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุดเนี่ย
ครับ อืม
เขาใช้เขาคุ้มนะ
ใช่
เพราะเขาจะรู้เลยว่ามันมีแอปอะไรบ้างมันมีจุดเด่นในการที่จะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง
อืม ครับ
แล้วเขาก็ใช้ครบถ้วน
อืมใช้ทุกฟังก์ชันที่ได้ซื้อมา
ในขณะที่คนแก่อย่างพี่เนี่ย
ครับ
มันไม่จำเป็นต้องตามหรอก
อืม
เพราะเราไม่ได้ใช้ครบถ้วนเหล่านั้น
ครบอืมนะครับ
นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อเราอายุมากขึ้น
ครับ
อีกหน่อยวันหนึ่งเราจะเป็นมนุษย์ไม่มีรายได้
อา
เมื่อเราเกษียณ
ครับ
ถ้าเป็นรัฐบาลเป็นราชการอาจจะมีเงินเกษียณแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเอกชนไม่มี
มีเงินเกษียณ อืม
ดังนั้นความจำเป็นจะต้องใส่รองเท้ายี่ห้อดังเสื้อยี่ห้อดัง
ครับ
มันไม่จำเป็นแล้ว
อืมก็ ไม่ได้ใช้อะไรอะเนาะ
แล้วเราจะประหยัดไปเยอะมากเมื่อเรารู้ว่าไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ยี่ห้อดัง
อืม ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นแนวความคิดนะครับคุณผู้ชมครับข้อ8เขาบอกว่าไม่ใส่ใจความคิดเห็นของคนอื่นเพราะเราต้องรู้ได้แล้วว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรบ้างเป้าหมายในชีวิตคืออะไรไม่ใช่มัวแต่ไปทำที่สิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำ
อันนี้มันก็ใกล้เคียงกับข้ออื่นๆที่ผ่านมานะ
ย้อนกลับไป ใช่ ครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ปลายทางเรานะ
เราไม่ได้มีชีวิตเพื่อทำตามความคาดหวังของคนอื่น
ใช่
คือคนอื่นอาจจะมีความคาดหวังอะไรกับเรา คนเราเนี่ยนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะพอโตมา คนแรกที่คาดหวังจากเราเลยคือพ่อแม่
อืม
พ่อแม่คาดหวังว่าเราจะต้องเรียนอย่างนั้นต้องไปทำงานอย่างนี้
ครับ
ซึ่งหลายคนทำตามคาดหวังได้และมีความสุข แต่หลายคนทำตามความคาดหวังแล้วเป็นทุกข์ เพราะว่าสิ่งที่พ่อแม่คาดหวังไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองอยากทำนะ
อืม อืมไม่ใช่เป้าหมายในชีวิตของเรา
ใช่ นอกจากนั้นแล้ว
ครับ
ถ้าหากเป็นกงสีก็คือพวกญาติพี่น้องยังอยู่ด้วยกัน
ครับ อา ญาติพี่น้องด้วยกัน
ก็จะมีความคาดหวังจากญาติ
อืม
ก็คืออาม่าอากงอาเจกอาโกนี่แหละ ก็จะทำไมลือไม่เป็นอย่างนั้นทำไมลือไม่ทำอย่างนี้อะไรต่างๆนานาถ้าเราฟังมากเราก็มีความรู้สึกว่าชีวิตเราแย่มากไม่เห็นไปตามที่เราคาดหวัง
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือจะถูกคาดหวังโดยคู่สมรส
ครับ อาคู่สมรสใช่ครับ
คนเป็นคู่สมรสกันต้องเข้าใจกัน
อืม
ว่าคนแต่ละคนเนี่ยเขามีเป้าหมายชีวิตเขาอะไรเขาอยากเป็นอะไรเขาอยากทำอะไร
อืม
ถ้าคู่สมรสไปคาดหวังในสิ่งที่เจ้าตัวไม่อยากทำไม่อยาก ที่จะเป็นหรือว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็น
อืม
ชีวิตจะลำบากแล้วจะไม่มีความสุขเพราะทำไม่ได้ตามความคาดหวัง
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นกันเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราควรจะคาดหวังอะไรจากคู่สมรสของเราอย่าไปคาดหวังในสิ่งที่เขาไม่ใช่ในสิ่งที่เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาไม่เป็น
อืมใช่
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคาดหวังจากเจ้านาย
อาคาดหวังจากเจ้านายนะครับอืม
เวลาไปทำงาน เราต้องเจอเจ้านายที่เขารู้จักเราดี
ครับ
รู้ว่าความสามารถเราแค่ไหนอย่างไร
แค่ไหนอา
จะมอบหมายงานให้เราระดับไหนอย่างไร
ครับ
เมื่อมอบหมายงานแล้วต้องการผลงานระดับไหนอย่างไรเราต้องเจอเจ้านายแบบนั้น
อืม ครับ
แต่ถ้าเราไปเจอเจ้านายที่เรียกว่าต้องการให้เราทำงานเลอเลิศประเสริฐศรีมีความรู้มีความสามารถหรือไม่ก็ตามแต่ฉันอยากได้งานอย่างนี้จากเธอเพราะฉะนั้นเธอต้องทำให้ฉันให้ได้รับรองได้เลยค่ะเราจะทำงานอย่างไม่มีความสุขเลยนะ
อืมก็ไม่สุขอีก
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ความรู้ความสามารถของเรา
ครับ
เราต้องรู้ว่าชีวิตเราเนี่ยเราอยากเป็นอะไรและเราอยากทำอะไรและเราต้องประมาณตนด้วยว่าเราทำได้แค่ไหนอย่างไร
อืม ครับ
ถ้าเราไปเจอคนที่คาดหวังจากเราให้เราเป็นมากกว่าที่เราสามารถจะเป็นได้อย่าไปฟัง
อืม
และอย่าไปอยู่กับคนคนนั้น
ครับ
เพราะจะทำให้เรามีชีวิตที่รันทดว่าเราไม่สามารถทำตามที่เขาคาดหวังได้
อืม ถูกต้องนะครับนะฮะเราเลือกด้วยตัวเราเองเพราะว่าเราต้องมีเป้าหมายในชีวิตด้วยนะครับ
พ่อแม่ก็พยายามจะไปคาดหวังอะไรจากลูกที่ลูกตัวเองไม่มีปัญญา
อุ๊ย เราต้องรู้ว่าลูกเราถนัดแล้วก็ชื่นชอบทางทิศใดนะฮะแล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนกันต่อไปนะครับข้อที่9เขาบอกว่าโสดไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับพี่อีทที่จะต้องให้มันเป็นภัยกับชีวิตเพราะโสดยังสบายมากกว่าการแต่งงานที่มีคู่ถมเถไป
โอ้บางคนนี่เขาก็ชอบโสดมากนะเพราะมันเป็นอิสระ
ครับ เป็นอิสระใช่ครับ
คือการที่เรามีคู่เนี่ยไม่ว่าเราทำอะไรก็ตาม เราต้องตรวจสอบความคิดเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ
อืม
อย่างสมมติก๊อปปี้ไม่มีคู่เนี่ย
ครับ
ก๊อปปี้ 3 วันนี้ไปภูเก็ตกันไหมก็ปี้สามารถตอบได้ทันทีนะว่าไปหรือไม่ไป
ตั๋วเครื่องบินมาเลยพี่ งี้นะ
แต่ถ้าเกิดว่าก๊อปปี้มีคู่ครองโอเคเดี๋ยวถามเขาก่อน
ครับ เดี๋ยวจัดเดี๋ยวแป๊บๆหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่างเงี้ย
เดี๋ยวถามเขาก่อน หรือบางทีไปงานสนุกสนุก
ครับ
อยากจะอยู่ต่อไม่ได้ละ
อืม อืม
บอกเขาไว้แล้วว่าจะกลับ4 ทุ่ม
อืม ไม่ได้อีก
ทั้งที่งานกำลังสนุก
เพิ่งเริ่มเนี่ยเพิ่งเริ่มสนุกเลย
เราก็ต้องกลับ
อาครับๆอืม
นะ เงินทองหาได้อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่บางทีก็ต้องถาม
ครับ
อยากเปลี่ยนรถใหม่ได้ไหมอยากซื้อไม้กอล์ฟใหม่ได้ไหม อยากซื้อกระเป๋าใบใหม่ได้ไหม
อืม ครับ
คือมันมี second opinion เกิดขึ้นเสมอมัน มีความคิดเห็นของคนที่สองก่อนที่เราจะตัดสินใจ
คนที่ 2 อา ครับผมนะฮะ
นะ
บางคนก็อยู่เป็นโสดชื่นชอบนะแบบนี้นะใช้ชีวิตแบบว่าทุกอย่างแบบโอ้โฮี
แน่นอนมันอิสระเสร
ไปไหนมาไหนซื้อ
มันตัดสินได้ สบายๆ
คนเดียวเลย
มันไม่ต้องโทรไปเช็คมันไม่ต้องโทรไปถามมันไม่ได้ไปขอความเห็นใครทั้งสิ้น
<chuckles> ไม่ต้องปวดหัวอีกนะเออนะฮะสุดท้ายก็วนกลับมาปวดหัวอีกนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้ากลับมาต่อเรื่องนี้กันครับ
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็กซ์
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น RS จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
ผงซักฟอกซื่อสัตย์เหรอคะ เนื้อละเอียดละลายน้ำง่าย หอมติดใจไม่ฉุน ที่สำคัญถุงใหญ่ คุ้มมากค่ะ
ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
พี่นุ่มนิ่ม มีดีมากกว่านุ่มวาโก้ซอฟเฟล็กซ์
แรงทะลุ verse Isuzu X Series. Gotta cross the line.
เราคือซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง ไม่ได้ขาวสว่างจ้า แต่ขาวสะอาด ไม่ได้หอมเวอร์วัง แต่หอมติดผ้า หอมติดใจ ซื่อสัตย์ผงซักฟอกที่ไม่พูดเกินจริง
สนับสนุนโดยใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า โยเกิร์ตลิเชสมีวิตามินดีดีรักตัวเองก็ลองดูสิ วาโก้ซอฟเฟล็กมีดีมากกว่านุ่มกระชับเอาเรื่อง
กลับมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายและข้อสุดท้ายเขาบอกว่าพึ่งตนเองให้ได้นะครับเลี้ยงดูตัวเองให้ได้เลี้ยงดูครอบครัวให้ได้สร้างความมั่นคงทุกๆด้านนะครับเพราะว่าเมื่อเราโตขึ้นกาลเวลาจะสอนให้รู้ว่าเราควรที่จะสนใจเรื่องอะไรบ้างครับ
โอ้ยแต่ถ้าเกิดอายุเยอะๆแล้วเลี้ยงดูตนเองได้ก็พอละมั้งจะไปเลี้ยงดูคนอื่นได้คนอื่นโตมาก็ดูแลตัวเองมั่งซิ
<chuckles> เออใช่ ช่วยกันดูแล
โอ้ยแก่แล้วเกษียณแล้วไม่มีรายได้แล้วยังให้ไปเลี้ยงคนอื่นอีกเหรอ
เออ อา
เขาบอกเลยคนเราเนี่ยพอเกษียณแล้วเนี่ยนะ
เออครับ อืม เออต้องทำไงครับ
เงินก้อนใหญ่ๆที่จะให้ลูกให้หลานต้องไม่มีแล้ว
อา
ขอเงินดาวรถไม่ให้ขอเงินดาวบ้านไม่ให้
ไม่ได้ ครับอืม
นะ คือถ้าเกิด1,000 2,000นี่มันก็ไม่เท่าไหร่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าถึงขนาดขอก้อนใหญ่
อืม
เพราะเราอายุมากแล้วรายได้ไม่มีแล้วเงินที่เราเก็บเอาไว้ก็เราก็ไม่รู้อายุเราจะยืนแค่ไหนอย่างไร
ครับ อืม
สิ่งที่น่ากลัวก็คือ เงินหมดแต่ยังไม่ตาย
ครับ
แต่ถ้าเกิด ตายก่อนเงินหมดมันก็ดีกว่า
ก็ดีนะครับ
แต่คนเราบางทีเงินหมดแต่ยังไม่ตาย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นพอไม่มีรายได้แก่ตัวขึ้นมาเงินก้อนใหญ่ๆไม่ว่าลูกหลานคนไหนมาขอต้องใจแข็งไม่ให้
ครับ อืม ครับผมนะฮะแล้วก็ต้อง ดูแลตัวเองในเรื่องของการรักษาพยาบาลต่างๆด้วยนะครับนะฮะแน่นอนว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือความสุขในชีวิตของเรานั่นเองนะครับสัปดาห์นี้เวลาหมดลงแล้วกับรายการสุภาษิตชีวิตงามผมก๊อปปี้จิรัฐวัฒน์และอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาลากันไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ